สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นพบกับผมอีกเช่นเคยครับ หาแนวกินบ้านๆกับไผ่สีทองครับ วันนี้ก็ มาลุยนาหาดักหนูกัน ในนาเราใช้เหยื่อที่แตกต่างนะครับ ใช้มันครับวันนี้ เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายครับ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มออกหาดักกันแล้วครับ เพราะเริ่มเกี่ยวข้าวกันไปบ้าง น้ำก็เริ่มแห้งอากาศก็เริ่มหนาว ไปเดี๋ยวเราไปหาดูทางดักกันครับ เป็นสภาพหมายสวยๆ ตามทุ่งนาครับที่เกี่ยวๆกัน นี่วันนี้มากับพี่กรณ์ครับ
เองปัก เองปักธงด้วยดิมัดธง
โอเค
เองมัดธงด้วย
ครับ นี่ครับเป็นทางเดินนี้ครับ นี่ ครับเดี๋ยวเราก็จะดักกันเลาะนี่นะครับ กลางคืนก็ว่าจะยามสักรอบหนึ่งครับ อืม ก็ถือว่าพอมีทางอยู่ครับช่วงนี้ ถ้าหนาวเต็มที่ก็น่าจะมีทางดีกว่านี้ เดี๋ยวมาดู ทางกรดักก่อน ครับ ต้องมัดด้วยครับแถวนี้ บางทีติดแล้วแมวมือ ชอบคาบไป
เอาเองปักธงด้วย
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดักก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกันคืนนี้ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมครับ รอบแรก วันนี้มายามกับผ่านแบงค์ครับ โอเคครับ เดี๋ยว เรามาดูกัน ผ่านกรไม่ว่าง เมา เลยต้องมายามเอง นี่พี่แบงค์ตามธง
นี่ตรงนั้นหนึ่งแล้วนี่หนึ่ง
อุ้ยพี่แบงค์
อ้าวเรียบล้ำ
กลับหาย
ฮะ
กลับหาย อุ้ย
เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเปล่า
โอ้โห ดีซะไม่ลั่นนะ มันมันหลุดว่ะพี่
เอาไม่ให้อันนี้อันนี้
เดี๋ยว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  โอ้ยพี่ก่อน
ปล่อยลั่นก่อน
เอา หลังแรกพลาดนะครับ โอเคไม่เป็นไรหลังแรกลั่นพลาดครับ เราเปลี่ยนเหยื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปทางนี้พี่
ตรงนี้ดิหนึ่งสอง
ตามต่อไป
เห็นเลย
ตามธงเลยพี่ ตรงนี้มีหลังเดียว
เรียบรามครับหนึ่งตัว
โอ้โหหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม นี่ครับ
นี่
อื
นี่ครับนี่
ม
น่าจะเป็นตัวเมื่อกี้นะ
นี่ครับ ท่านผู้ชมเป็นหนูครัวครับ ไซส์สวยๆแต้มแรกมาแล้วครับท่านผู้ชม มาวันนี้ผ่านก่อนไม่มาเมาต้องเปลี่ยนผ่านมาครับ นี่ครับ แต้มแรก โอ้โหสวยเลยครับ
สวยอยู่สวยอยู่ได้อยู่ได้อยู่
สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
ได้โอ้โหได้ขั้วได้ขั้วได้ขั้ว
ระวังมือพี่ระวังมือ
ไม้
โอเคครับ
ไม้
ดูหลังต่อไปครับหลังแรกเลยพี่แบงค์โชว์ดิ นี่โอ้โห
ได้ได้ได้ขั้วได้ได้ขั้วครับได้ขั้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่แบงค์มีธงตรงนี้วะ ไม่รู้ว่า พี่กรณ์ดักตรงไหน อ๋อนี่ครับไม่ติด ไป เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไป หลังต่อไป ไม่ติด ไม่ใช่ หลังนี้นะเนาะพี่
นั่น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 มัน
อ๋อหลังนี้ไม่ติดนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรา ไป พยายามต่อไปครับ ต่อไปครับ โอ้หลังนี้ยังอยู่ครับ นี่ธงเราติดไว้ เดี๋ยวดูตัวต่อไป
มาข้างหน้าข้างหน้ายังไงครับพี่น้อง
อันนี้
โอ้ได้หนึ่งตัว
โอ้โห ได้อีกแล้วครับพี่แบงค์วางนี่ก่อน นี่ครับท่านผู้ชม
โอ้ยไซส์เดียวกั้น
โอ ยไซส์เดียวกันเลยครับตัวกำลังสวยๆแล้วครับ อืม ครัวครับพี่น้อง
เพิ่งติดเลยเพิ่งติดเลยนะ
เพิ่งติดอุ่นๆเลยครับ นี่ครับโอ้โหนี่มันมันอยู่ตรงนี้ ครับมากับพันแบงค์ นี่ครับสองแต้มแล้วครับท่านผู้ชมยามรอบแรก นี่ครับโอ้โหตัวกำลังเลย ไอไออันเนี้ยมันอ่อนพี่เดือยมันอ่อนต้องกดลงมาให้สุดก่อน ดัดกันดัดคืนเออ นี่ครับสองแต้ม ไปเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปครับสองตัวครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปครับ ที่ได้มาสองตัวแล้วครับ แต้มแล้วก็มีตรงนี้อีกสองหลัง มีอีกสองหลัง สองหลังตรงไหนเอ่ย โอเคอันนี้ไม่ติดนะครับ ดูรูครับท่านผู้ชม โอ้โหรูใหญ่มาก โอเคครับเดี๋ยวไปย้ำอันต่อไป เมื่อกี้พลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไป
นี่หน้านู้นหน้านู้น โน้นนู้นกระดาษนู้น
อันนี้อยู่ครับ ไม่ติด อันนี้ก็ไม่ติด ยังไม่ออกหรือเปล่าวะพี่
ยังยังยัง
อันนี้ก็ยังไม่ติดครับ ไม่เป็นไร ไปดูอันต่อไป ก็สรุป รอบแรกเราก็ได้มาสองตัว โอ้โอ้ครับ ใสสวยอยู่
ได้กินอยู่ครัวได้แล้วสองตัวเนี่ย
เดี๋ยวเราพยายามรอบเช้าอีกทีนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามารอลุ้นรอบรอบเช้าอีกทีครับ อ่าเดี๋ยวเจอกันครับ ก็ ตอนแรกก็จะกลับเลยก็แวะมายามอีกรอบนึงครับ ก็ขากลับ อันนี้ ตามธงนะครับ พี่แบงค์ว่าไง
เฮ้ยได้ตัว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 
ฮะ
พอได้อยู่ได้ตัว นี่ไงของหอบของดีได้อยู่ได้อยู่
โอ้ โอ
แต่ตัวน้อยหน่อยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
้ ที่ท่านพลาดไปเมื่อกี้ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
พอได้พอได้พอได้
โอเค
หนูครัว
ได้เพิ่มอีกแต้มครับ ขากลับบ้านครับใกล้ข้างทางก็ แวะยามไว้ ไอ้ตัวนี้ตะกี้ที่ลั่นพลาดอะเนาะ
อ่านั่นแหละตัวล้านผ้าแล้วมีตัวในอีกนะน่าจะออกมาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูข้างในสักครู่
ดูข้างในก่อนครับ
โอ้อันนี้ยังอยู่ครับ
แสดงหอมกลิ่นนี้
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับ
อยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่
เดิม
แต่อันนี้ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับจากเมื่อคืนเนาะเราก็ มายามหนูตอนเช้ากันเมื่อคืนก็ได้มาทั้งหมดก็สามตัวครับตัก กลับไปแค่สิบกว่าหลัง สามตัว นี่ครับตัวกำลังสวยๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราพยายามตอนเช้าพร้อมกันครับว่ามันจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่า ไปเลยครับ
ก็ได้ไม่ได้เหรอ
มาดูหลังแรกกันครับ โอ้หลังแรกไม่ลั่นนะครับลั่นพลาดเอ้ยไม่ลั่นเลย ไม่ใช่ลั่นพลาด เดี๋ยวขออนุญาตแกะเชือกก่อน นี่ครับ อ้าว สงสัย โอเคไปดูหลังต่อไปเลยครับ โอ้หลังนี้ก็ไม่ลั่นนะครับ ลั่นไปเมื่อคืนแล้วครับวันนี้ไม่ลั่นเลยมีรอยกินอยู่แต่ไม่ลั่นครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปครับ ไปครับไปดูหลังต่อไปครับ โอ้ ไม่ติดนะครับ มีรอยเท้าอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้เท้าหนูครับนี่นี่รอยเท้าหนูเห็นไหมครับนี่ นี่ แต่ไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไร อ่ะ ไปดูหลังต่อไปครับ สงสัยรอบเช้าจะไม่ได้ครับผ่านไปเจ็ดแปดหลังแล้วยังไม่ได้เลย โอ้ย มันข้าวนะครับยังมีอยู่ครับยังมีของกินอุดมสมบูรณ์อยู่ เราไปดูหลังนี้ครับโอ้โหท่านผู้ชมครับ
โอ้
โอ้โหหนูแปลงครับ แต่ยังไม่แปลงแท้ครับ ยังรุ่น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 
ว้า
โอ้ สายสวยสายสวย ดอกนี้ครับ นี่ครับ โอ้โห้
โอ
อ๋อน้องพี่ครับ
เฮ้ย
ถือดีๆลูกถือแกะแกะแกะ
ฮะ
แกะออกใส่เออ
เนี่ย มันไม่เจ็บ
แกะง้างออก เออ โอเคครับนี่ นี่ครับโอ้โหตัวกำลังเลยครับ
อุ้ยน่ากินเลย
ไปเก็บใส่ถุงปุ๋ย เหลืออีกประมาณสองหลังสุดท้ายครับ
ของหลัง
ต่อไปครับ โอ้อันนี้เหยื่อหมดครับท่านผู้ชม โอ้ มันกินอยู่นะครับเดือยมันเข้ามาลึกนะครับ ต้องไปปรับแต่งเดือยใหม่ๆ หมด นี่ครับรูมัน มีใหญ่ๆเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายครับหลังสุดท้ายก็ไม่ติดนะครับโอเค ไม่เป็นไร ก็ทั้งหมดประเช้าได้เพิ่มมาตัวหนึ่งครับ ลั่นพลาดก็มีไม่ได้ก็มีก็เมื่อคืนได้ดีอยู่สามตัวกับประมาณสิบสี่สิบห้าหลัง ครับผลงานวันนี้ก็ นี่ครับ ผลงานวันนี้ครับ อ่าก็พอได้คั่วครับตัวนี้ใหญ่หน่อยครับ อีกหน่อยก็เป็นหนูแปลงใหญ่ <laughs> ครับผลงานวันนี้ครับเหยื่อมันครับ ในนาข้าว มาลองใช้กันได้ครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ไผ่สีทองกับแนวกินบ้านๆด้วยนะครับวันนี้ต้องไปทำงานต่อ วันนี้สวัสดีครับ
บาย